สวัสดีทุกท่านครับ พบกันในโอกาสที่วิวครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น วิวนะครับ ก็เพิ่งเห็นเมื่อสักครู่นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ ประมาณ ห้าโมงเย็นนะ ห้าโมงเย็นละ ปกติตอนเย็นผมจะมาออกกำลังกายที่สนามกีฬาแห่งนี้นะครับ พอเห็นวิวเป็นแสนห้าก็เลย ถือโอกาส ทักทายที่สนามกีฬานี้เลยนะครับ ออกนอกสถานที่บ้าง วันอาทิตย์คนน้อยฮะ วันอาทิตย์คนน้อย ก็มีมีมุมที่จะมานั่งพูดได้คนเดียวนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามฟังกันอยู่ทั้ง แฟนเพลงที่ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ท่านที่แวะเวียนใหม่ๆนะครับ เข้ามาได้ยินเสียงเข้ามาฟังเพลงเก่าๆกันนะครับ ก็ยังพยายามจะหาเพลงเพราะๆนะฮะ มาอนุรักษ์แล้วก็มาร้องให้ทุกท่านฟังอยู่นะครับ การร้องเพลงกับการออกกำลังกายนี่ สำหรับผมนี่ตอนนี้มัน ความรู้สึกฟิลมันเหมือนๆกันแล้วนะฮะ ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ เป็นการฝึกซ้อมนะการวิ่งบางทีก็ไปรายการวิ่งอะไรบ้างเนี่ยนะครับ เข้าฟิตเนส เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะครับ ร้องเพลงเนี่ยตอนแรกก็จะเป็นการร้องเพื่อความ บันเทิงนะผ่อนคลายนะครับ หลังๆนี่ จะเป็นเรื่องของการฝึกฝนแล้วนะร้องเพลงนะครับ ฝึกฝน นะฮะให้เพราะขึ้นนะครับ ให้เพราะขึ้น เกรงใจคนฟัง <laughs> เดี๋ยวฟังเพลงไม่เพราะนะครับ ให้เพราะขึ้นให้มืออาชีพขึ้นนะครับ ให้ฟังแล้วเพลินให้ฟังแล้วรู้สึก สบายหูสบายใจนะครับ ก็กลายเป็นความฝึกฝนนะเป็นอารมณ์ที่ฝึกฝน แต่มันเป็นการฝึกฝนสิ่งที่เราชอบนะมันก็เลยเป็นการ มีความสุขนะครับทำด้วยความมีความสุข เช่นกับเช่นเดียวกับการมาออกกำลังกายนี่ก็เช่นเดียวกันนะก็ วันไหนไม่ได้มานี่ก็จะอึดอัดนะครับ แล้วก็ รู้สึกร่างกายไม่กระปรี้กระเปร่านะครับร้องเพลงเหมือนกันครับวันไหนไม่ได้ร้องเพลงก็รู้สึกจะ ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะได้ร้องเพลงก็จะเออค่อยผ่อนคลายร่างกายเบิกบานเบานอนหลับสบายอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหมือนเหมือนคล้ายๆกันนะครับ ร้องเพลงทุกวันก็ฝึกออกกำลังกายเส้นเสียงด้วยนะ เสียงเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้ว ถ้าเส้นเสียงไม่แข็งแรงนะครับ แข็งแรงได้ด้วยการ ฝึกฝนให้แค่อยู่ตัวทุกวัน ถ้าไม่แข็งแรงบางบางทีก็ ร้องเพลง สองสามเพลงก็ไปละนะเสียงไม่ได้ละนะครับ นี่ก็พยายามที่จะ ออกกำลังกายทั้งสภาพร่างกายแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็น <laughs> ที่เป็น องค์ประกอบนะครับ ที่เป็นปัจจัยของการร้องเพลงไปด้วยนะครับ ครับก็แม้ว่า จะร้องเยอะขึ้นเรื่อยๆจนหาเพลงร้องไม่ได้แล้วนะฮะตอนนี้ก็ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็จะหาเพลงที่เป็นเพลงที่ไม่ค่อยมีใครร้องมาร้องเนี่ยเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เป็นการฝึกฝนไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเป็นเป็นความสุขส่วนตัวร้องเองก็ฟังเองทุกวันนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ยัง แวะมาฟังเพลงอยู่นะครับ แล้วก็
Kilometers. Workout paused.
นาฬิกาเตือน <laughs> นาฬิกาเตือนให้วิ่ง ก็ จะพบกันอีกครั้งนะครับในอาจจะเป็นวันพระแล้วก็ หรือไม่ก็ หนึ่งแสนหกหมื่น วิวนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ เหนือความคาดหมายที่มีคนมาชมเป็นแสนๆตอนนี้ หนึ่งแสนกับห้าหมื่น แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับพบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ